คือการที่สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะครับตั้งมา10 กว่าปีแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนละเครื่องวิจัยขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับก็ต้องมีวัตถุประสงค์หลักที่สร้างขึ้นมานะครับแต่ว่า อย่างเช่นต้องการใช้แสงซินโครตรอนเนี่ยไปทำการวิจัยนะครับวิเคราะห์ หาวัสดุใหม่ๆขึ้นมาแต่ผมอยากจะให้มองว่านะครับกว่าที่เราจะสร้างเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้าได้ขนาดนี้นะครับในระหว่างทางที่เราพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้ความรู้องค์ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะครับอย่างเช่นว่าเราได้เทคโนโลยีในการทำสุญญากาศระดับสูงนะครับซึ่งจะเป็นการเรียนรู้ของนักวิทยาศาสตร์เราเองแล้วก็วิศวกรในประเทศแล้วก็เราสามารถสิ่งที่ได้มาระหว่างทางเนี่ยเราสามารถถ่ายทอดไปสู่อุตสาหกรรมหรือว่าไปสู่สังคมได้นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างในเมืองนอกนะครับ สถานีทดลองเซิร์นนะครับต้องการที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยวัตถุประสงค์หลักจริงคือจะหาอนุภาค มูลฐานที่จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ ยังหากันอยู่นะครับแต่สิ่งที่ได้ขึ้นมาเนี่ยในการจัดเก็บ ข้อมูลมหาศาลของเซิร์นเนี่ยทำให้เขาสร้างแนวคิดของ World Wide Web ในปัจจุบันขึ้นมาซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีมูลค่ามหาศาลต่อมนุษยชาติอันนี้ก็เหมือนกันสถาบันซินโครตรอนเราเนี่ยเรามีเทคโนโลยีต่างๆที่เราจะพยายามสร้างเพื่อทำการเดินเครื่องแสงซินโครตรอนให้ได้เนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีเกิดขึ้นมามากมายเช่นเทคโนโลยีรักษาสุญญากาศซึ่งเราได้มีการถ่ายทอดไปสู่บริษัทผลิตฮาร์ดดิสก์แล้วซึ่งเป็นสร้างมูลค่าทางเอกชนได้นะครับหรือเทคโนโลยีการหล่อเย็นซึ่งเรามีการผลิตฮีเลียมเหลวซึ่งถือเป็น เทคโนโลยีตัวนำ ความเย็นยิ่งยวดแห่งเดียวในประเทศไทยที่เราผลิตได้ในขณะนี้ครับ คือความคุ้มค่าเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยจะประเมินลำบากเพราะว่ามันจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินเครื่องในการ พัฒนาไป เรื่อยๆนะครับถ้าจะพูดถึงตัว ผลสุดท้ายเลยเนี่ยว่าเราได้งานวิจัยที่เกิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้อาจจะน้อยนะครับที่เกิดขึ้นแต่เราในระหว่างทางที่ไปเนี่ยองค์ความรู้ที่มันประเมินค่าไม่ได้เนี่ยเราจะได้ออกมาตลอดเวลาเช่นเราสร้างนะครับเราสร้างเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนเราต้องการสร้าง ชิ้นส่วนใหม่ๆขึ้นมานะครับซึ่งมีความแม่นยำระดับสูงนะครับเราก็ต้องมีโรงเครื่องมือกลที่สามารถกลึงชิ้นงานที่เป็นโลหะที่มีความแม่นยำระดับสูงแล้วก็เป็นการพัฒนาทักษะของช่างกลึงโลหะ เห็นไหมครับการออกแบบซึ่งชิ้นส่วนส่วนใหญ่ที่เนี่ยไม่ใช่เป็นชิ้นส่วนที่ไปหาซื้อได้ในตลาด ต้องมีการออกแบบเองนะครับฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์คิดนะครับตัวไอเดียหรือตัว concept แนวคิดขึ้นมานะครับสร้างการเขียนแบบโดยวิศวกรของเรานะครับแล้วทำการขึ้นรูปโดยช่างกลึงแล้วกลับมาประกอบทุกอย่างนี้เป็นความรู้ที่เราได้ระหว่างทางไปเรื่อยๆเพื่อพัฒนา นั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในความคิดของผมในขณะที่เครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนเดินเครื่องเนี่ยคือเราพัฒนาองค์ความรู้กับทักษะของคนที่ทำงานกับเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนไปเรื่อยๆหรือแม้แต่นะครับแม้แต่เรามีนักศึกษาฝึกงานเรามีนักศึกษาที่กำลังเรียนปริญญาตรีอยู่อยากจะเข้ามาดูงานอยากจะเข้ามาอยู่กับเรา เป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนนะครับเขาจะได้เรียนรู้กลับไปว่า เรากำลังทำอะไรอยู่เทคโนโลยีที่ในประเทศของประเทศไทยซึ่งนับเป็นหนึ่งในอาเซียนด้วยซ้ำไปสำหรับเทคโนโลยีเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนนะครับ เรามีอยู่ที่นี่ถ้าคุณเรียนไปถึงบั้นปลายว่าเป็นนักวิจัยในทักษะสูงแล้วจบปริญญาเอกกลับมาเนี่ยเรายังมีที่ทำงานที่มีความเทคโนโลยีก้าวหน้าขนาดนี้รอคุณอยู่ คือจะเป็นอย่างนี้นะครับในเมื่อเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ขนาดใหญ่นะครับฉะนั้นการที่จะสร้างกันเนี่ยไม่ใช่ว่าลงงบประมาณแล้วก็เวลาไปแล้วสร้างแล้วจะเหมือนกับอีกที่หนึ่ง โดยทุกอย่างหลักการโดยพื้นฐานที่เหมือนกันคือผลิตแสงซินโครตรอนนะครับแต่ในเมื่อถ้าเกิดประเทศนั้นประเทศนี้มีเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนอยู่แล้วผลิตพลังงานแสงออกมาได้ย่านนี้นะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องสร้างให้ผลิตพลังงานออกมาในย่านนี้ได้เป๊ะๆฉะนั้นแต่ละที่เนี่ยถ้ามองไปดีๆแล้วในมุมมองของนักวิจัยเลยเนี่ยเขาจะมีข้อดีข้อด้อยต่างกันนะครับอาจจะมีข้อดีเหมือนกันบ้างนะครับแต่ว่ามันก็จะมีจุดแตกต่างมีจุดเด่นของแต่ละที่สร้าง อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในโลกไม่ได้มีพลังงาน มากสุด ในปัจจุบันหรือในอนาคตอาจจะมีเครื่องที่มีพลังงานมากกว่าแต่เขามีความแม่นยำในการเดินเครื่องนะครับมีความละเอียดของพลังงานหรือผลการทดลองที่วัดออกมาได้ดีกว่า อันนี้เป็นต้นนะครับอย่างเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนที่อังกฤษปัจจุบันนะครับถูกออกแบบมาเพื่อการทดลองทางด้านโปรตีนโดยเฉพาะ ก็จะมีข้อดีข้อด้อยของเขานะครับในจุดนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของนักวิจัย และวิศวกรที่อยู่ในสถาบันนั้นที่จะออกแบบและพัฒนาเพื่อหาจุดดีของเครื่องตัวเอง อย่างถ้ายกตัวอย่างมาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องมีคนถามแน่นอนว่าแล้วเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนของประเทศไทยล่ะมีข้อดีอะไรนะครับ ของเรามีข้อดีคือว่า คือเครื่องเราขนาดเล็กกว่าเราไม่สามารถแข่งในด้านพลังงานของแสงกับเครื่องที่ใหญ่กว่าได้แต่มันกลายเป็นข้อดีของเราคือเราสามารถผลิตแสงที่พลังงานช่วงต่ำกว่าเรียกว่า soft X-ray นะเป็น X-ray พลังงานต่ำซึ่งในทั่วโลกเนี่ย นะครับจะมีเครื่อง กำเนิดแสงซินโครตรอนที่ผลิตแสงออกมาย่านนี้ไม่กี่เครื่องนะครับแสงพลังงานต่ำนะครับก็จะสามารถวัดธาตุที่มี เลขอะตอมต่ำๆได้ดีนะครับดังนั้นจึงเกิดผลตามมาว่านักวิจัยจากทั่วโลกเนี่ยถ้าต้องการจะวัดโลหะ ขนาดเบา นะครับจะต้องมองหาเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนที่ให้เอ็กซเรย์พลังงานต่ำซึ่งเราก็เป็นทางเลือกหนึ่งของโลกนะที่ได้ครับ ครับก็ขั้นแรกเลยนะครับก็ต้องบอกว่าต้องเรียนสายวิทยาศาสตร์ก่อนใช่ไหมครับทีนี้ก็ เราจะข้ามม.ปลายไปก่อนนะเพราะว่ายังไงก็ต้องเรียนสายวิทย์ม.ปลายปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับก็ถ้าของเราเนี่ย เราจะสนับสนุนให้บุคลากรในสถาบันเนี่ยจบปริญญาเอกนะครับถึงไม่จบมาพอมาทำงานสักพักก็จะมีทุน ให้ไปพัฒนาบุคลากรให้จบปริญญาเอกนะครับทีนี้จะต้องเป็นสาขาอะไรเนี่ยเราไม่ได้ กำหนดให้มันตายตัวขนาดนั้นนะครับคุณจะจบ เป็นฟิสิกส์ก็ได้เป็นเคมี เป็นชีวะก็ยังได้เพราะเราต้องการนักชีววิทยาเหมือนกันที่จะมาทดลอง ตัวอย่างทางชีวภาพนะครับสำหรับสถาบันเรา ทีนี้ขอให้จบ ระดับสูงมา ก็ได้ ทีนี้ถ้าจะจบเนี่ยก็ จะเป็นจบต่างประเทศเป็นหลักนะครับเพราะว่าต่างประเทศก็จะมีเทคโนโลยีซินโครตรอนที่แน่นอนหลักก็เจริญก้าวหน้ากว่าเราเราก็อยากจะได้บุคลากรที่ไปเรียนรู้ ซึมซับเทคโนโลยีที่สูงกว่าเรามาเพื่อจะกลับมาพัฒนาเครื่องของเราที่นี่ ครับ